เออ น้ำแห้งตอนนี้น้ำแห้งแล้วนะป่า ตัวที่สองอยู่ตรงนี้นะ ตอนนี้น้ำน้ำแห้งแล้วนะครับผมนี่เอา นี่เอา ตรงนู้นนะผม นี่ผมเห็นตัวใหญ่ ตัวใหญ่รุ่นรุ่นรุ่นนี้มี ครับ นี่นะครับผม มา จับปลากัน ดัดลงก็ไม่น่ะ โอ้อีกคนหนึ่งนี้จับปลามือเดียวแล้วก็อีกข้างหนึ่งถือโทรศัพท์นะครับผมโอ้ทุลักทุเลมากเลยความที่ว่าอยากได้คลิปนะครับผม <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้ใสสวยอ่ะ
ดูครับ
ไหนนะ อืมอืม
นี่จับปลาสองมือครับตอนนี้
โอ้
<laughs> นี่จับปลาสองมือนะครับตอนนี้
นี่อีกตัวหนึ่งนี่อีกตัวหนึ่งนี่ตัวเริ่มเลย ว้าว ใสสวยๆนะครับผม
เลยรอแล้วเรียบร้อย
หุยตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งโอ้โห โอ้ย มันกันเลยทีเดียว ว้าย ว้าย อืม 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 ผมก็ได้แล้วนะครับผมนี่นะครับผมความที่ว่าอยากได้คลิปนะผม
ลองเอาเลย
ได้ดัดลง ไอ้รถ
กาฟินหนักกระช็อต
พาไปดูป่านะครับผม
โอ้วิรทัศน์ถูกทำดู
นี่นะครับผมใสสวยๆโอ้โหมีตัวใหญ่หลายตัวอยู่นะครับผมนี่นะครับผม ฮะ โอ้ตัวหนึ่ง นี่นะครับผมมีแต่
ไปสุขใน
ใสใสสวยๆเลยนะครับผมนี่นะครับผม ว้ายไปแล้วไป ไปไหนล่ะ นี่นะครับผม อ่ะโอ้ใสสวยๆมีหลายตัวอยู่ครับผม
ยังใหญ่เลยครับตัวนี้
ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ